ทีนี้เรามาเจาะลึกนะครับว่า ฝันร้ายของ Ferrari กับปัญหารถแข่งของ Leclerc เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมไปทำสกู๊ปมาเอาละฮะ Ferrari สนามนี้โดน วิจารณ์หนักมากนะครับว่า ทำไมไม่ตัดสินใจเปลี่ยนเกียร์บ็อกซ์ให้กับทางด้านของ Charles Leclerc ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ หลายฝ่ายมองกลับเข้าไปว่ามันทำให้รถแข่งของ Charles Leclerc นะครับไม่สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้ ทั้งที่ได้ออกจากโพลและเป็นการทำลายโอกาสในการคว้าชัยชนะของพวกเขา <coughs> เอาละมาดูครับ Ferrari ล่าสุดนะครับแมทเทีย บินอตโตซึ่งเป็น team principal หรือว่า team boss ของพวกเขาได้ออกมาเปิดเผยนะครับชี้แจงกับแฟนๆว่าการที่รถแข่งของ Charles Leclerc นั้นไม่สามารถเริ่มต้นแข่งขันได้นะครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เกียร์บ็อกซ์ ปัญหานะครับของ Ferrari อยู่ที่ เพลาขับนะครับเพลาขับมันล้มเหลวเดี๋ยวเราจะพาไปเจาะนะครับว่า ความล้มเหลวเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับแล้วก็ทางด้านของแมทเทีย บิโนโตให้สัมภาษณ์ว่ายังไงบ้างนะครับ Leclerc คว้าโพลได้นะครับสนามที่ 5 ในรายการ Monaco Grand Prix นะครับแต่ว่าใน รอบสุดท้ายช่วง 18 วินาทีสุดท้ายอย่างที่เราเห็นในภาพครับ Charles Leclerc ไปพาดชนบริเวณ chicane swimming pool ฮะ แล้วนี่เลยรถเสียหายค่อนข้างเยอะครับมันชนไม่แรงนะครับแต่ว่าจังหวะที่เขาเลี้ยวขวาเนี่ยมันไม่พ้นครับไปชิดเกินไปแล้วก็ไปชนเข้ากับ barrier แล้วก็ปีนตรง sausage curb จุดที่เป็น chicane นะครับ รถกระแทกพอสมควรเลยแล้วก็อย่างที่เห็นฮะนี่คือความเสียหายของรถ ของ Charles Leclerc ในรอบ qualify ทีม Ferrari ตรวจสอบโดยละเอียดที่ parc fermé หลังจบการ qualify ในวันเสาร์ พวกเขาก็บอกว่าโชคดีนะครับโชคดีที่ ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเกียร์บ็อกซ์นะครับเพราะว่าตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ความเสียหายแล้ว Ferrari บอกว่า หลังจากที่ตรวจสอบข้อมูลเนี่ย พวกเขาไม่ต้องเปลี่ยน gearbox หลังจากนั้นครับ พอนำรถกลับเข้าที่ garage ก็ไม่เจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับ ระบบเพลาขับที่มันเกิดปัญหานะครับ ในขั้นตอนการตรวจสอบสุดท้ายประมาณ 2 ชั่วโมงก่อนเข้าสู่การแข่งขัน Monaco Grand Prix ช่วง ถ้าเทียบบ้านเราเนี่ยช่วงเวลา 6 โมงคือ 2 ชั่วโมงนะครับเพราะว่า race เนี่ยมันจะแข่งในเวลา 2 ทุ่มนะครับบ้านเราดังนั้นเนี่ย ก่อนเข้าสู่การแข่งขัน 2 ชั่วโมง Ferrari ออกมา confirm นะครับว่า Charles Leclerr all clear คือไม่มีปัญหาใดๆเกี่ยวกับ gearbox หรือว่ากระปุกเกียร์ในชุดนั้นน่ะไม่มีปัญหาเลยนะครับดังนั้นพวกเขายืนยันว่า Charles Leclerr จะได้ออกสตาร์ทจาก pole ใน home race ในศึก Monaco Grand Prix ก็สร้างโอกาสแล้วก็สร้างความฝันว่า Leclerr เนี่ยน่าจะ คว้าชัยชนะบ้านเกิดได้หากได้ออกตัวจาก pole และไม่มีปัญหาใดๆ ในเรื่องของการวางกลยุทธ์วาง strategy ในทีม pit แต่ปัญหาครับ นักขับโมนาโกฮะต้องอกหักกับการแข่งขันในบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งระหว่างรอบที่เป็น sighting lap ครับเขาต้องนำรถออกจาก pit นะฮะ ช่วงนำรถออกจาก pit garage เพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่ grid start รถของ Charles Leclerr มีปัญหาครับทุกคน อันนี้เป็นภาพตอนชนนะครับชนแต่คว้า pole นี่จุดที่บอกครับ chicane ที่บอก นี่คือความเสียหายของรถนะครับมุมด้านหลัง อ่ะมาต่อกันนำรถออกจาก pit ลอดใต้อุโมงค์มา จุดนี้ฮะรถแข่งของ Leclerr มีปัญหาแล้ว วิทยุสื่อสารไปกับทีม Leclerr บอกว่า ก็ไม่มีคำใดๆทั้งสิ้นนอกจากคำว่า no no ตอนนั้นครับหลายคนก็คาดกันว่าน่าจะเกิดจากปัญหาเรื่อง gearbox ว่าทำไมทีมถึงไม่เปลี่ยน gearbox ให้ถอยไป5 grid ก็ได้ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 6 อย่างน้อยก็ยังมีลุ้นในการไล่ทำอันดับขึ้นมาโพเดียมหากว่าทำ undercut ได้ ท้ายที่สุดครับ Charles Leclerr ต้องออกจากการแข่งขัน เนี่ยครับเป็นจังหวะ sighting lap แล้วก็ไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ Leclerr พังมากครับสนามนี้ความรู้สึกของเขาก็เหมือนแบบเขาบอกว่า heartbreaker คือแบบโอ้โหเหมือนโดนทำร้ายจิตใจมากที่ไม่สามารถเข้าร่วมแข่งขันได้ดังนั้นสิ่งที่ทีมออกมา ให้ข้อมูลนะครับ ปรากฏว่า ในรอบ sighting lap เนี่ยรถของ Leclerr ไม่ได้มีปัญหาที่ gearbox ปัญหาของรถ Ferrari ของ Charles Leclerr ครับ ระหว่างที่นำรถเข้าสู่ sighting lap เพื่อจะเข้าสู่ grid ดุมเพลาขับหลังด้านซ้ายมันแตกฮะ เนี่ยครับพอดุมเพลาขับแตกไม่สามารถแข่งต่อได้ ตอนแรกเนี่ยส่งสัญญาณว่าจะขอออกสตาร์ทจาก pit lane แต่ เอารถกลับเข้าไปที่ pit มันแก้ไขไม่ทันฮะ มันไม่มีเวลาที่จะทำการเปลี่ยนชิ้นส่วนเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ท้ายที่สุดก็ต้อง retire ก่อนที่จะเริ่มต้นการแข่งขัน เป็นเรื่องน่าเสียดายมากสำหรับ Ferrari ในสนามนี้ จากที่จะได้ลุ้นแชมป์ครับกลับไม่ได้ออกสตาร์ท race ด้วยซ้ำ Ferrari ครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าพวกเขาไม่เชื่อ ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเพลาขับ มันจะมีความเกี่ยวข้องกับเกียร์บ็อกซ์นะครับเพราะ บินอตโต้เนี่ยออกมาชี้แจงนะครับว่า ตัวเพลาขับกับเกียร์บ็อกซ์เนี่ยมันแยกกันโดยอิสระมันไม่น่าจะมีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทางด้านเทคนิคคือ มันไม่พบความผิดปกติใดๆก่อนที่จะนำรถออกจาก pit นอกจากนี้ครับมัตเตีย บินอตโต้ซึ่งเป็นประธานของทีม Ferrari เนี่ยก็ออกมากล่าวนะครับว่าการวิเคราะห์ข้อมูลของทั้งรถแข่งนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนจริงที่ใช้ในการแข่งขัน ใน base ของทีมนะครับในมาลาเนโลเนี่ยก็จะ ทราบผล วิเคราะห์ออกมาในช่วงสัปดาห์นี้ก็น่าจะใช้เวลาวัน2วันหลังจากนี้นะครับ ก็จะทำให้ทราบว่าพวกเขาจะต้องมีการดำเนินการใดๆหรือเปล่านะครับ บิโนโตบอกว่า ในมุมของ Ferrari พวกเขาต้องทำความเข้าใจให้ได้ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันเกิดอะไรกันแน่และ สาเหตุ ของเหตุการณ์เนี่ย มันมาจากอะไรนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับคำถามของบิโนโตที่ตั้งไปยังทีม ก็คือว่า คำถามคือทำไม Ferrari หรือว่าทีมงานถึงไม่สามารถตรวจพบปัญหาตั้งแต่ นำรถเข้าสู่ parc fermé หลังจบการ qualify ในช่วงวันเสาร์นะครับหรือทำไมถึงไม่เจอใน pit ในวันอาทิตย์ ช่วงเช้าก่อนเข้าสู่การแข่งขัน บิโนโตบอกว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากนะครับที่จะต้องทำความเข้าใจให้ได้ว่าทำไมถึงตรวจหาปัญหาบนรถแข่งไม่เจอ ปัญหาของรถแข่งกลับมาแสดงออกให้เห็น หลังจากที่นำรถออกจากการาจแล้ว ซึ่งตรงนั้นพวกเขาก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ บิโนโตยังเผยนะฮะว่าชิ้นส่วนที่อยู่บนรถแข่งมันไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ดังนั้นพวกเขาจะต้องมาดูชิ้นส่วนต่างๆอีกทีหนึ่ง ในวันให้หลังนะครับอันนี้คือบทสัมภาษณ์เมื่อวานนี้ ก็ต้องมาดูโดยละเอียดแล้วก็กำลังวิเคราะห์ข้อมูลกันอยู่ ขณะเดียวกันครับเสียงวิจารณ์ ที่มีไปยังทีม Ferrari กับการตัดสินใจนะครับว่า ทำไมทีมถึง ไม่เปลี่ยน gearbox แล้ว gearbox เนี่ยมันส่งผลต่อความเสียหายในเพลาขับหลังหรือเปล่า จุดนี้ครับบิโนโตเองก็บอกออกมายืนกรานนะครับว่าความล้มเหลวและความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเพลาขับเนี่ยมันแยกตัวอิสระอย่างชัดเจนกับเกียร์บ็อกซ์นะครับเขาก็ยืนยันอีกนะครับว่าถึงแม้ว่าทีมจะเปลี่ยนเกียร์บ็อกซ์ แต่ เมื่อมันแยกกันอิสระนะครับ ชิ้นส่วนเนี้ยที่เป็นเพลาขับ เมื่อออกไปเพลาขับก็ต้องเสียหายอยู่ดี ดังนั้นมันไม่เกี่ยวกัน มันไม่เกี่ยวกับ gearbox นี่คือคำยืนกรานของ ทีมบอส Ferrari นะครับ เขาก็บอกนะว่าถึงเราจะเปลี่ยน gearbox แต่ชิ้นส่วนอื่นๆก็ยังคงอยู่บนรถแข่ง เพราะเราไม่ตรวจพบความเสียหายใดๆจากการชนดังกล่าว ในส่วนที่เป็นเพลาขับนะครับ เขาก็บอกว่าดังนั้นความล้มเหลวของเพลาขับจะยังคงเกิดขึ้นแน่นอน มันไม่ได้เกี่ยวเกียร์บ็อกซ์เลย ตามกฎของ Formula 1 เมื่อจบการแข่งขันในรอบ qualify นะครับกฎของ parc fermé ความเสียหายในชิ้นส่วนใดๆของรถแข่ง ก็จะมาถูกตรวจสอบ ตรง parc fermé ก่อนนะครับว่า มีความเสียหายอะไรบ้างแล้ว ฝ่ายเทคนิคของ F1 แล้วก็ FIA ก็จะเป็นคนตรวจนะครับว่า ชิ้นส่วนไหนเสียหายบ้างพวกเขาก็จะ list แล้วก็ แจ้งทีมว่า สามารถเปลี่ยนได้เฉพาะชิ้นส่วนที่เสียหายเท่านั้นนะครับอันนี้คือกฎนะ เปลี่ยนได้เฉพาะชิ้นส่วนที่เสียหายเท่านั้นเรามาเรียนรู้ไปด้วยกัน แต่จากการตรวจสอบ Ferrari ชี้แจงนะครับว่า เพลาขับ มันไม่ได้รับความเสียหาย ตรวจไม่เจอความเสียหาย หลังจบการ qualify ใน parc fermé ดังนั้นพวกเขาก็เลยไม่ได้เปลี่ยนชิ้นส่วนนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไหล่ที่เป็นเพลาขับนะครับ บิโนโตบอกว่ากฎมันมีชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าสามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนที่ได้รับความเสียหายได้เท่านั้น ดังนั้นครับชิ้นส่วนที่พวกเขาเปลี่ยนนะครับแล้วก็ได้รับความเสียหายจริงๆนั่นก็คือตัววิงหน้านะครับปีกหน้าระบบกันสะเทือนด้านขวา ทั้งด้านหน้าและหลังนะครับซึ่งมันได้รับความเสียหายอย่างชัดเจนก็เลยทำให้ FIA นั้นอนุญาตให้เปลี่ยนได้ บิโนโตบอกว่า ขณะที่ความล้มเหลวของเพลาขับนั้นมันไม่มีความเชื่อมโยงกับ gearbox เนี่ย เขาเองก็ไม่ได้ตัด ความเป็นไปได้นะครับว่า เพลาขับมันอาจจะได้รับ แรงกระเทือนหรือว่าการกระทบกระแทกในช่วงของการชนของ Leclerc หรือเปล่า เขาก็บอกว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการชนของ Leclerc ในรอบ qualify ก็ได้แต่ปัญหาคือ การชนของ Leclerc เนี่ย มันไปชนด้านขวา อย่างที่เราเห็นในภาพนะครับคือความเสียหายมันอยู่ด้านขวาหมดเลยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เนี่ยฮะ ช่วงล่างหน้า ขวากับช่วงล่างหลังขวาได้รับการเปลี่ยน แต่พวกเขาตรวจไม่เจอปัญหาที่เกิดขึ้นกับเพลาขับนะครับ ก็เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยฮะ สังเกตด้านซ้ายเนี่ย ด้านหลังที่เรามองเขาเอาภาพมาให้ดูครับ บิโนโต้ก็บอกว่าตรวจไม่เจอปัญหาว่า ความเสียหายมันเกิดขึ้นกับเพลาขับ เมื่อตรวจไม่เจอมันก็เปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่าตามกฎของ FIA คือจะเปลี่ยนชิ้นส่วนได้ก็ต่อเมื่อชิ้นส่วนนั้นๆได้รับความเสียหายที่ชัดเจนและ FIA อนุญาตเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้ว บิโนโตเองก็บอกว่า มันก็เป็นสิ่งที่พวกเขานะครับทีมโรงงานของ Ferrari จะต้องกลับมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง และในที่สุดพวกเขาก็จะได้คำตอบนะครับก็ต้องรอดูอีกวัน2วัน ตามคำให้สัมภาษณ์ของแมทเทีย บิโนโตนะครับ แต่เขาก็บอกอีกนะว่า แต่มัน ก็เป็นการชนอีกฝั่งหนึ่งอะฝั่งด้านขวาแล้ว เพลาขับที่เสียหายตรงส่วนดุมเนี่ยมันมาอยู่ด้านซ้าย เขาก็เลยค่อนข้างจะงงว่าปัญหาเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของ Ferrari ที่เอามาฝากกันนะครับเป็นข้อมูลในเชิงลึกที่ต้องบอกว่ามันเป็น เรื่องราวฝันร้ายจริงๆนะฮะของ Charles Leclerc เพราะว่า เขากำลังจะได้ออกตัวจากโพล และถ้าออกตัวจากโพลแล้ว ทีม Ferrari วางแผน strategic กลยุทธ์ของ pit ทำออกมาได้ perfect อย่างที่ Red Bull ทำ พวกเขาก็มีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะ แต่อย่างที่เห็นฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้กับการแข่งขัน มอเตอร์สปอร์ต
Audio Jungle. Audio Jungle.